กลัวไหมวะ ไฟมันดับไปแล้ว ชัวร์
ไม่ดับครับ เครื่องสำรองไฟ APC Easy UPS รุ่น บี วี แม้ไฟดับไฟตกไฟกระชาก กล้องก็ยังทำงานเป็นปกติ มาไงวะ สวยแล้วพี่ เห็นกันเถอะ แบบนี้ติดชัวร์
ปลอดภัยใช้ APC Easy UPS รุ่น บี วี
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่จบครับสำหรับอุปกรณ์ไฟฟ้าชนิดอื่นก็รองรับนะครับ
ทุกเรื่องปลอดภัยเมื่อไฟดับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมนะครับวันนี้มาพบกับผมนะครับธาดาอายาลานะครับจาก SiS Distribution Thailand นะครับและก็วันนี้นะฮะผมมีเรื่องราวดีๆมาฝากนะครับจากทาง SiS เนาะจะเห็นว่ามีกล่องอยู่ตรงนี้ด้านหน้าผมนะครับและก็จะมีทางซ้ายเป็นตัวเครื่องนะฮะวันนี้เนี่ยผมจะมาคุยในเรื่องของ เครื่องสำรองไฟนะฮะสำหรับหลายๆท่านหลายๆคนที่กำลังประสบปัญหาในเรื่องของปัญหาไฟฟ้าไฟตกไฟเกินไฟกระชากนะฮะ วันนี้เรามีสิ่งดีๆจะมาบอกมาเล่าให้ฟังนะฮะแล้ววันนี้เป็นโอกาสดีมากเลยผมอยู่กับผู้เชี่ยวชาญนะครับท่านนี้เลยฮะ สวัสดีครับพี่วี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ชื่อปวีณานะคะ ตัวแทนจาก APC by Schneider ค่ะ
ครับผมวันนี้นะฮะวันนี้เป็นโอกาสดีวันนี้เราพาพี่วีมาคุยและมาทำความรู้จักกับเครื่อง
อืมค่ะ
UPS แบรนด์ APC นะครับ
อืมค่ะ
อ่าฮะนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับพี่วีนะฮะจากปัญหาที่ผมกล่าวมาสักครู่เกี่ยวกับปัญหาทางด้านไฟฟ้าเนี่ยกับการใช้งาน
อืมค่ะ
UPS เนี่ยเอ่อผมอยากจะให้พี่วีช่วยไกด์นิดนึงครับในการที่เราจะเลือก
ค่ะ
UPS ดีๆสักเครื่องไปใช้งานที่บ้านเนี่ยมันควรจะต้องคำนึงถึงเรื่องอะไรบ้างครับ
อืม ค่ะ มีลูกค้าถามเยอะนะคะว่า เอ่อ มันมีหลายรุ่นที่ให้เลือกนะคะ
อือฮึ
ก็ เอ่อ หลัก หลักๆเลยค่ะ จะมีสักประมาณ สาม ข้อที่สำหรับผู้ใช้งานเนี่ยกำลังมองหา อันดับหนึ่งเลยเราต้องดูซิว่าอุปกรณ์ที่ต้องการสำรองไฟ
อืม
คืออุปกรณ์อะไร ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ที่บ้าน หรืออาจจะเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าทั่วๆไปก็ใช้ได้เหมือนกัน หรือว่าบางท่านอาจจะเป็นลักษณะ corporate ใช้กับเซิร์ฟเวอร์ก็ได้ แต่ด้วยความที่รุ่นนี้ค่ะ ซีรีส์นี้ก็อาจจะเป็นคอมพิวเตอร์ทั่วไปตามบ้านก็ให้ดูก่อนว่าคอมพิวเตอร์ตัวนั้นที่บ้านเนี่ยกินไฟเท่าไหร่
ครับ
ไม่ว่าจะไปดูที่ power supply ด้านใน หรือว่าถ้าเกิดง่ายๆ
ครับ อืม
คือด้านหลังของอุปกรณ์ไฟฟ้าค่ะ สามารถพลิกออกมาแล้วจะมีเขาเรียกว่า name plate เขียนบอกว่ากี่โวลต์กี่วัตต์กี่แอมป์
อืมครับผม อืม โอเค
ขอเน้นนะคะ ถ้าเกิดจะเลือกซื้อเครื่องสำรองไฟให้ดูไปที่วัตต์
โอเคอะฮะ
นะคะ
ครับผม
<coughs> แล้ว แล้วก็นอกนอกเหนือจากนั้นก็จะดูว่าสำรองไฟที่ต้องการเนี่ยต้องการนานประมาณเท่าไหร่ จริงๆแล้วทั่วไปสักประมาณ
อืม
ห้าถึงสิบ นาทีก็เอาอยู่
โอเคนะฮะ
นี่ค่ะ
อ่ะ พอจะทราบถึงแล้วนะครับว่าเงื่อนไขที่ต้องมีในการเลือกใช้งาน ยู พีเอสสักตัวหนึ่งเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
อืม ค่ะ
ทีนี้นะครับจากสินค้าที่อยู่ด้านหน้าผมตรงนี้นะฮะ
อืมค่ะ
ขอคำถามสำคัญโดนๆเลยฮะ ทำไมต้องเป็น
ใช่ค่ะ
ยู พี เอส แบรนด์ APC ครับพี่วี
ก็อย่างที่บอกว่าทางแบรนด์ APC ค่ะ ด้วยความที่เทคโนโลยีเรานี่ค่ะ เป็นเทคโนโลยีจากสหรัฐอเมริกา
ว้าวอือฮึ
แล้วก็ ด้านในของเครื่องสำรองไฟจริงๆ แล้วอุปกรณ์หลักเลยเนี่ยมันจะเป็นตัวแบตเตอรี่ ถ้าเกิดแบตเตอรี่ใช้งานได้นาน หรือว่ามีคุณภาพดีเนี่ยมันจะสามารถเรียกว่าสำรองไฟได้จริงตามสเปค
ครับ
แล้วก็ key หลักๆเลยที่ที่เราไม่เหมือนใคร หรือว่าจะบอกว่าเป็น
อืม
signature ของ APC เนี่ยค่ะ
อือฮึ
ก็ต้องดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังของเครื่อง APC อะค่ะ ตอนนี้ทุกๆซีรีส์ของเราแล้วเนี่ยจะมีเขาเรียกว่าตัวต่อขั้วแบตเตอรี่อยู่ด้านนอก
อืม
ก็จริงๆแล้วถ้าเกิดพูดถึงเครื่องสำรองไฟทั่วไปอะค่ะ จะแบตเตอรี่ด้านในเนี่ยเขาจะต่อบวกขั้วบวกขั้วลบเนี่ยต่อมาจากโรงงาน แล้วก็เราก็ไม่รู้ว่าอยู่สต็อกนานเท่าไหร่
อื มครับ
แต่ APC อะค่ะ
อืม
ตัวแบตเตอรี่จะอยู่ด้านนอกแบบนี้
อืม
ก็ถึงเวลาใช้งานเมื่อไหร่ ก็สามารถเขาเรียกว่าถอดแล้วก็เสียบได้เลยง่ายๆ แค่นี้ละค่ะนี่แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเสียบให้ดูเลย
อืม
ก็นี่เสียบเข้าไปปุ๊บ ก็สามารถเริ่มใช้งานได้เลย
อืม
นะคะ อันนี้คือจุดหลักๆเขาเรียกว่าเป็น signature ที่
อืม
สนใจเกี่ยวกับเรื่องแบตเตอรี่ทำให้สำรองไฟได้นานกว่า แล้วก็แบตเตอรี่มีคุณภาพนานกว่า
อืม
ค่ะ
ครับผม โอเคฮะ เรารู้แล้วนะครับว่าแบต อ่า UPS APC ดียังไงใช่ไหมฮะฟีเจอร์ครบถ้วนแล้วทีนี้ถามนิดนึงครับพี่วีนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
การเลือกใช้งาน UPS เนี่ย เอ่อ หลายๆคนคุ้นชินกับการเอาเครื่องสำรองไฟไปสำรองให้กับคอมพิวเตอร์
อืมค่ะ
มีคำถามจากทางบ้านนิดนึงฮะว่าปกติแล้วเนี่ย
ค่ะ
UPS เนี่ยเราเอาไปใช้งานในแอปพลิเคชันอื่นได้ไหมฮะ
จริงๆแล้วตัวนี้เหมาะมากแล้วก็ขายดีมากๆค่ะเราจะเราจะขายคู่กับกล้องวงจรปิด
อืม ครับ ว้าว
หรือว่า ซี ซี ทีวี
ใช้ได้ด้วย
จริงๆทุกบ้านมีหมดเนาะ
อืมครับ
พอด้วยความที่ฟีเจอร์หลักๆของมันนะคะมันจะมีต้องดูหน้าตาก่อนนะคะ หน้าตามันจะเป็นลักษณะเนี่ยไซส์จะเป็นเหมือนแนวนอน แล้วก็สามารถเขาเรียกว่าขนาดเล็กสามารถแขวนผนังได้
ครับ
ไม่พอสามารถใส่ในตู้
อืม
rack network ได้ด้วย แล้วอีกจุดหนึ่งคือด้วยความที่ตัว power ของมันนะคะจะเป็นปุ่มแบบแข็ง เขาเรียกว่าทำหน้าที่ auto start ด้วย กรณีเสียบคู่กับกล้องวงจรปิดหรืออุปกรณ์อื่นๆ
อืม
Wi-Fi router หรือ network เนี่ยค่ะ กรณีไฟดับแล้ว
อือฮึ
ทำแบตเตอรี่จ่ายแบตเตอรี่จนหมดแล้วไฟมาตัวนี้ติดเองด้วยเป็น auto start
อืม ครับ
เนี่ยค่ะ
โอเคฮะ เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านนะครับที่ได้ยินพี่วีบอกเล่าเรื่องราวดี
ค่ะ
ๆ ไปแล้วเนี่ย หมดปัญหาในการเลือกใช้งาน UPS แน่นอนครับผม
ค่ะ
เห็นไหมครับว่าการเลือกใช้งาน UPS เนี่ยไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยนะครับ ก่อนจากกันผมมีอีกหนึ่งเรื่องที่จะถามพี่วีนะครับในเรื่องของการรับประกันสินค้า
ค่ะ
APC เป็นยังไงบ้างครับผม
อืม ค่ะ ในแบรนด์ APC by Schneider นะคะ สินค้าลายตัว Back UPS โดยเฉพาะตัวซีรีส์ตัวนี้นะคะ ตัว บี วี แปดร้อย ไอ เอ็ม เอส ที นะคะ เรารับประกัน สอง ปีนะคะ ทั้งตัวเครื่องและตัวแบตเตอรี่นะคะ
อืม
เพียงโทรเข้ามา call center ของเรานะคะ เบอร์ ศูนย์ สอง หก หนึ่ง เจ็ด ห้า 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 กดหก นะคะเป็นเวลาทำการ
อืม ครับ
แล้วก็แจ้งเขาเรียกว่าแจ้ง serial number หรือว่าแจ้ง
อื ม
invoice ที่ซื้อจากตัวแทนจำหน่ายนะคะ เราก็จะเขาเรียกว่า record ปุ๊บ เราก็จะเปลี่ยนฟรีตัว refurbish ใหม่ถึงบ้านท่านเลยค่ะ
อืม อ
แล้วก็นือกเหนือจากความพิเศษของสเปคของตัว
ม
บี วี แล้วเนี่ยยังมีอันนึงคือสินค้าตัวนี้ค่ะ ตัว บี วี แปดร้อย ไอ เอ็ม เอส ที เนี่ยเราผ่าน ICT Spec แล้ว
อืม ว้าว นะครับ
ค่ะ
เรียกได้ว่าเต็มอิ่มทั้งความรู้และสิ่งดีๆที่เรานำมามอบเสนอให้ในวันนี้นะครับผม
ค่ะ
อย่าลืมฝากติดตามนะครับ สินค้าดีๆ อัปเดตดีๆ จากทาง SiS และแบรนด์ APC ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ เราทั้งสองคนขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เฮ้อเก็บเอง ส่งเอง เสียเวลา เหนื่อย
ไม่ต้องครับ เพราะตอนนี้ APC เขามีบริการเปลี่ยนฟรีถึงบ้าน เมื่อเครื่องมีปัญหา โทรเลย รับไวหรือนัดหมายเราก็พร้อม โทรปุ๊บ APC เปลี่ยนฟรีถึงบ้าน ช้าไม่ได้ลูกค้ารอ จะใกล้ไกลเราก็ส่ง
โห เร็วเวอร์
บริการฉับไวเพื่อชีวิตที่ง่ายขึ้น โทรเลย